โยกปืน เดี๋ยวเข้าไปใกล้ นี่นี่ใช้เวลาเนี่ยใช้เวลาต่อสาย เราจะมีสายเอาสายมาดูครับ เอาสายมาดู รู้ฟัง ตามเลย
เข้าได้เลยพี่
มาอย่างนี้หัวฉีดอย่างนี้ ไม้ตกไฟเราอยู่บน
มีไม้ตกไฟด้วยครับ ไม้ตกไฟประจำรถ
หยิบ
ไม้อะไรนะพี่
ตัวนี้คือตัวอุปกรณ์ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการผจญ PM สองจุดห้า ครับคือบ้าน นะครับมีเรามีไม้ตกไฟก็ มีตกไฟไว้นะครับเพื่อ นะครับ PM สองจุดสาม สองจุดห้า ของเรา นะครับส่วนในพื้นที่ของเราเนี่ยภาวะของเราก็ไม่มีเรื่องต้องรอลุ้นช่วงมีนา นะครับต้องรอลุ้นนะรอลุ้นนะครับแต่ว่ามาตรการแรงขึ้นนี่ก็คงคิดว่าคงจะไม่ไม่น่ามี
ค่ะ
เพราะว่า
อ๋อ
ป
ปกติเราก็จะวาง จอดไว้ตรงนั้น
อืม
ข้างหน้ามีเหตุเราก็
เราก็ยังดีกว่ากรุงเทพอยู่
ตอนนี้กรุงเทพแต่
นี่คือคำข่าวเป็นมาตรการแล้วก็แนวทางป้องกัน
หาแนวทาง
ไหนๆก็ลงมาหายโศก
ค่ะ
อ๋อในพื้นที่ไม่
ค่ะมิตนาค่ะ
มิตนาคูเมือง
ค่ะ
ทำนากี่เปอร์เซ็นต์คะ ถ้าอาชีพ
น่าจะ
แปดสิบได้ไหมไม่น่าจะต่ำ
อันนี้ก็ส่งมานานยัง เพิ่งส่งใช่ไหม
วันที่ วันนี้วันที่
ทางอบตของเราก็จะมีการ standby ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ว่าถ้าเราได้รับ ข้อมูลจากหรือว่าได้รับแจ้งจากทางหมู่บ้านเราก็รีบออกไปเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ไปช่วยเหลือเต็มที่ไม่ไม่ให้มีการแต่ว่าการเผาฟางระยะนี้ไม่ไม่มีค่ะตั้งแต่ได้รับหนังสือเราก็ประชาสัมพันธ์ให้ทางหมู่บ้านพี่น้องประชาชนทราบ โดยทั่วไปค่ะ ตอนนี้มันแห้งแล้ง ต้นข้าวอะไรหญ้าอะไรก็ตายก็ทำให้มันติดเร็วนะคะ
ที่ไปล่าสัตว์หาหนู
ไม่มีค่ะไอไม่ไม่ค่อยมีค่ะ
แต่เราก็ประชาสัมพันธ์
ค่ะประชาสัมพันธ์ค่ะแจ้งไปทางหมู่บ้าน ให้ผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วเห็นว่ามีมาตรการลาดตระเวนด้วยเป็นยังไง
อันนี้ของไอ้ทางฝ่ายท้องที่นะคะทางนายอำเภอก็สั่งว่าให้ ทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ กรรมการหมู่บ้านออกลาดตระเวน ให้ให้ดูทุกหมู่บ้านนะคะเขาก็ออกมาแล้วเขาก็รายงานมาทางไอ้ช่องไลน์ของท้องที่เราก็อยู่ในไอ้ช่องนั้นเราก็เห็นค่ะทุกหมู่บ้านก็ปฏิบัติตาม โดยเคร่งครัดค่ะ